สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่บุนเดสลีกาเยอรมัน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างไฮเดนไฮม์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างไฟร์บวร์กคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามโฟทาอารีนา ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านเออร์ฟาน เปลโต มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านไฮเดนไฮม์ความพร้อมในวันนี้ ไฮเดนไฮม์ของกุนซือฟรังชมิดโดนดอร์ทมุนด์สกัดดาวรุ่งในนัดล่าสุด ทำให้สถิติชนะ 5 นัดติด ในทุกรายการถูกหยุดลงความพร้อมล่าสุด จะไม่สามารถใช้งานมานอนบุสกับมาเซลเคลเลอร์ที่ยังมีปัญหาบาดเจ็บส่วนตำแหน่งอื่น พร้อมลุยการจัดทัพจะมีมาวิน พิริงเงอร์ยืนหน้าเป้าพร้อมกับให้เซอร์ลอดคอนเต้ พรวานเนอร์และลีโอเชนซ่าคอยปั้นเกม เรามาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนไฟร์บวร์กกันบ้างความพร้อมในวันนี้ จิ้งจอกป่าดำของกุนซือยูเลียนชูสเตอร์เบียดชนะโบคุมนัดล่าสุดทำให้ชนะ 2 จาก 3 นัดแรกความพร้อมล่าสุด จะไม่สามารถใช้งานมิชาเอล เกรกอาริต เมลินเรล มานูเอล กูเด และดาวิด คเยเรที่บาดเจ็บทั้งหมด การจัดทัพจะมีสลอดคอนเต้ พรวานเนอร์ และลีโอเชนซ่าคอยปั้นเกมสนับสนุนมาวินพีริงเงอร์ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ไฮเดนไฮม์จะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยเควิน มิลเลอร์ โอมาตราโอเร พาทริก เมนกา เบเนดิก กิมเบอร์ โยนัส ฟอเรนบัค เลนนาร์ด มาโลนี ยานเชิบเนอร์ เซอร์ลอดคอนเต้ พรวานเนอร์ ลีโอเชนซ่า มาวิน พีริงเงอร์ ไฟบวกจะมาในระบบ 4-2-2-2 นำทีม โดยโนอาอาตูโบลู ลูคัส คึปเลอร์ มาร์ค โรเซนเฟลเดอร์ มาทิอัส กินเทอร์ คริสเตียน กินเทอร์ มักซิมิเลียน เอเกตาย นิโคลัส เฮฟเลอร์ ริสโดอัน วินเชนโซ กริโฟ เอเรนดินชี จูเนียร์ อดามู ทัศนะของคู่นี้ เกรดนักเตะไฟร์บวกดีกว่าเพียงแต่ว่าการเล่นเป็นทีมของไฮเดนไฮม์ไม่ธรรมดานัดล่าสุด ที่แพ้ก็แพ้เกมยาก ซึ่งเข้าใจได้นัดนี้กลับมาเล่นในบ้านน่าจะงัดฟอร์มเก่งออกมาได้ส่วนไฟร์บวก ยังไม่แน่นอนนักกับการเล่นนอกบ้านแบบนี้ลุ้นเจ้าถิ่นดีกว่า จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าไฮเดนไฮม์เปิดบ้านชนะไฟร์บวกไปด้วยประตู3-2 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ